ครับต้นนี้ก็เป็นต้นที่สองนะครับของสวนพ่อเปลืองแก้ววิเชียร นะครับจากบ้านห้วยน้ำอุ่นอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน นะครับเป็นการทดลองครั้งแรกนะครับ ครับหลังจากฉีดประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับก็ลองมากรีดดู น้ำยางก็ไหลปกตินะครับน้ำยางสวยมากนะครับ จากการใช้โนคะนาโนเซรั่มนวัตกรรมใหม่ สวนของพ่อเปลืองแก้ววิเชียรบ้าน ห้วยน้ำอุ่นอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับ น้ำยางมาแล้วครับ อันนี้ผลลัพธ์ สี่สิบ นาทีนะครับต้นที่ไม่ตายนึ่ง นะครับน้ำยางไหลปกติดีครับผม
ขอเชิญลงทะเบียนเพื่อสั่งจองผลิตภัณฑ์ได้ตั้งแต่บัดนี้ ทางคลังอำเภอจะดำเนินการจัดส่งสินค้าถึงพื้นที่การเกษตรของท่าน พร้อมให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ